ปากสวยฉ่ำว้าวขนาดนี้นี่คือหลังสักทันทีนะคะสีปากจะดูกลืนไปกับผิวเลยค่ะ
ภาพ คะ
หน้าดูขาวใสขึ้นมากเลยค่ะ สีปากก็ดูชมพูเหมือนกับไม่เคยคล้ำมาก่อนเลยคือเทคนิคการสักปากเปลี่ยนแปลงเมลานินเม็ดสีในปากวิธีการทำก็ไม่ยากค่ะ
นี่ แบบ ค่ะ
ไปดูเทคนิคที่อาจารย์ทำกันนะคะ ทิศทางการตั้งหรือองศาของเข็มมีความสำคัญมากค่ะตั้งเข็มในทิศทาง เก้าสิบ องศา หลายๆคนสงสัยว่าอาจารย์เช็ดเปียกหรือเช็ดแห้ง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ แต่สำหรับอาจารย์จะเช็ดเปียกค่ะ การทำงานที่จะให้เม็ดสีเข้าไปสู่เมลานีน หรือว่าฝังอยู่ในชั้นผิวหนังที่ถูกต้อง นี่คือวิธีการทำงานค่ะ สอดมือเข้าไปในปากแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆไล่เข็มลงไปตามอนูเม็ดสีต่างๆ เพื่อให้สีกระจายลงสู่ชั้นใต้ผิวหนังสังเกตดูนะคะว่าอาจารย์ทำไม่มีเลือดออกเลยค่ะ
ค่ะ
ในบางจุดเราอาจจะต้องปิ้นปากขึ้นมา เพื่อฝังสีลงไป ค่อยๆเช็ดเบาๆนะคะ อันนี้เป็นวิธีการเดรนน้ำเหลืองด้วยนะคะเวลาสักเนี่ยก็จะมีน้ำใสๆไหลออกมาใช่ไหมคะ
คะ เวลา
อันนั้นเรียกว่าสารคัดหลั่งนะคะนี่เทคนิคการปิ้นปากขึ้นมาทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็สะบัดสีลงไป เข็มที่ใช้บอกกันเลยค่ะว่าเป็นเข็มหนึ่งด้ามเดียวเท่านั้นค่ะ อาจจะเปลี่ยนสองอัน บนหนึ่งอัน ล่างหนึ่งอัน แต่การฝังสีในชั้นผิวหนังที่ถูกต้องเนี่ย อาจจะมีเลือดซึมเล็กน้อยได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ส่วนเวลาทำงานใครที่ยังสักแล้วปากบวมอยู่ต้องปรับปรุงน้ำหนักมือนะคะแต่ว่าเคสแต่ละเคสก็จะไม่เหมือนกันค่ะ บางคนเขียวง่ายช้ำง่ายเลือดออกง่าย บางทีก็อยู่ที่ร่างกายของลูกค้าด้วยค่ะ ปิ้นปากออกมานะคะ แบบนี้ด้านในจะทำให้เราสักง่ายขึ้น ขึงผิวให้แบนค่ะ การทำงานแบบนี้ต้องมีความละเอียด เก็บทุกอนูเม็ดสีค่ะ สาบานเลยค่ะว่าเคสนี้เนี่ยไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น และนี่คือสีที่อาจารย์ใช้ทั้งหมดค่ะปูพื้นด้วยสีส้มก่อน ตามด้วยสีชมพูและตบด้วยสีแดงค่ะ อันนี้หลังทำเสร็จทันทีนะคะ ผิวปากของลูกค้าไม่บวมเลย แล้วก็เคสนี้เนี่ยลอกออกมาจากชมพูธรรมชาติและกลืนไปกับสีผิวไม่เหมือนการสักเลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่าผิวไม่มีอาการช้ำ เพราะว่ายังมีริ้วของปากอยู่ อ่ะ ดูกันเลยค่ะว่าสวยขนาดไหนเป็นการเปลี่ยนแปลงเมลานินเม็ดสีอย่างแท้จริงค่ะ อย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ